ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม TheMr.ISEEYou นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจกิลเวลสี่นะฮะ รอบที่นี้ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะ ไม่ใช่รอบที่นี้ ก็สมาคมนักกินผักนะครับผม นะฮะ พร้อมแล้วนะครับผม ส่งสัญญาณครับ โอเค เตรียมพร้อม มีการบอกลุย นะฮะ มาถึงก็รับภารกิจเลยฮะ จังหวะนี้ผมก็วิ่งไปตีเลยฮะ ไม่พูดทำทำเพลงไม่รอหาเหวอะไรทั้งสิ้น นะฮะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมก็ปล่อยหมอยิว ฮิว ฮิว ฮิวอย่างเดียวนะฮะ แล้วผมปล่อยธนู ปล่อยธนูไว้อีกที่หนึ่งนะฮะ อ่ะ นะฮะ ธนูอาจจะโดนดักหนักหน่วงนะฮะ หนักหน่วง ต้องบอกว่าหนักหน่วงนิดนึง จังหวะนี้ เดี๋ยวนะ คือแบบ ยังไม่ได้ตีกันเลย หมอหยุดยิวแป๊บดิ นะฮะ นะฮะ อ่ะ ได้แล้ว จังหวะนี้เราก็ เดี๋ยวนะ ให้หัวทีม ให้ ให้นูย้ายหัวทีมให้เป็น มอบตำแหน่งให้เซียนมืดครับ เซียนมืดจะได้ไปรับดาบด้วย นะฮะ ตอนนี้ดาบตกหนึ่งชิ้น นะฮะ ดาบตกหนึ่งชิ้น ใจเย็นฮะ เราไม่เร่งรีบอะไรมากนะฮะ แล้วนินไปไหนแล้วเนี่ย กูบอกให้อยู่เฉยๆ มันหายไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่ที่ต้นไม้ อ่ะ ธนูได้หนึ่งชิ้นนะฮะ เท่ากับสองชิ้นนะฮะ โอเค จังหวะนี้ เอาดาบวิ่งมาเรื่อยๆนะฮะ ตีภารกิจไปเรื่อยๆ หมอยืนกับที่นะฮะ ธนูก็ยืนอยู่กับที่นะครับผม สายเลื่อยเปื่อยครับ ต้องบอกว่าสายเลื่อยเปื่อย การเก็บไอเทมอิสระนะฮะตอนนี้ มันจะได้ง่ายต่อการเก็บไอเทมสักหน่อยนะฮะ โอเค ไม่ตก ไม่ตกไม่เป็นไรฮะ ยืนรอครับ ยืนรอ monster เกิดนะฮะ สำหรับตัวธนู ตัวดาบตัวนี้ได้มาประมาณสองชิ้นเนาะ นะฮะ สองชิ้น รวมทั้งอันที่ตก ธนูได้หนึ่งชิ้นนะฮะ ซึ่งหลังจากนี้ยังไม่มีการตกเกิดขึ้น นะฮะ ตกเพิ่มมาอีกสองนะ เป็นสามชิ้น ตัวดาบมีสามชิ้น ธนูมีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เยอะดี โอ้โห ชอบใจเลย เยอะแบบนี้ แน่ สไตล์เลยครับ สบายอุราเลยฮะ มาเยอะแบบนี้ อีกตัวเนี่ย คือมันเกินกำหนดฮะ มันเกินกำหนดเจ็ดตัวนะ คือมัน มันไม่สามารถมาตีดาบได้นะฮะ monster สามารถลุมดาบได้แค่เจ็ดตัวเท่านั้นนะฮะ สำหรับคลาสที่ต่ำกว่าเซียน คือแม่งถ้าตอบดองกองนี้หมดนะ แม่งแบบ drop เกือบทุกตัว ลั่นมากครับ นะ อย่างน้อยเราก็ได้อยู่แล้วนะ ประมาณสองชิ้นตรงนี้ ชิ้นที่สามได้ไหม ไม่ได้ว่ะ นะฮะ ได้เท่านี้ มอเตอร์เป็นกองเดี๋ยวได้น้อยชิบหายอะ อ่ะ ห้องนี้ก็ได้นะ สี่ตัวนะฮะ จัดไป ธนูปล่อยเฉยๆครับ อาจจะได้ยินเสียงรถนะ เสียงรถ ตัวดาบมีสี่เท่ากับหก หกทับยี่สิบ เท่ากับเจ็ดทับยี่สิบเลยนะตอนนี้นะฮะ เหมือนจะตกอยู่อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมโอเค ไปทางไหนดี ทางนี้ดีกว่านะ ผมเลือกไปทางไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ เออ ลากมา ลากมารวมกันนะ เป็นกลุ่มก้อน เออ ต้องแบบนี้ฮะ ดาบที่เอาดาบลงมาเนี่ย แบบนี้เลย และดาบก็ถึกด้วยนะฮะ สบาย ส่วนธนูเนี่ยก็สบาย มีหมอคอยคุ้มครองอยู่นะฮะ ไม่เปลืองเลือด ประมาณนั้น ตัวธนูอยู่กับหมอชิวๆนะฮะ ส่วนตัวดาบนี่ฉายเดี่ยวนะฮะ ขอวงกตดอกเหมยเนาะ มันบอก ชื่อมันประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณหกชิ้นเจ็ดชิ้น อ่ะฮะ ดาบได้เยอะดีนะครับวันนี้นะฮะ มาไว มาไวใช้ไรมาก เก้าสิบ สิบชิ้นแล้วตอนนี้ เท่ากับเรามีสิบชิ้นอยู่ในกำมือครับ ธนูยังไม่ drop เพิ่มเนาะ ธนูยังคงได้ชิ้นเดียวอยู่ ดาบมีเก้าชิ้น ธนูอีกหนึ่งชิ้นเป็นสิบชิ้นพอดีเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกินเนาะครับ ไม่ตอบเพิ่มเหรอ ตอบเพิ่มแล้วนะ หนึ่งชิ้นนะฮะ ธนูได้เพิ่มหรือเปล่า เฮ้ย กำ มึงทำเหี้ยอะไรของมึงครับ โอ้ โอ้ย หัวกิ้วหลุด อะไรวะ ต้องรออีกสามสิบนาทีครับ หัวกิ้วหลุด ดีมาก เยี่ยมจริงๆ ชีวิตนะครับผม นี่ เฮ้ย อุตส่าห์ได้ไวนะ รอบนี้เมื่อกี้อะ ได้ไวอะ โอ้ พลาดเลย ดูหัวกิ้วหลุดซะงั้น เนี่ย เฮ้ย จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้นะฮะ อ่ะ เราก็มาต่อนะฮะ หลังจากพลาดไปเมื่อกี้ นะฮะ จะลงได้หรือเปล่า หรือว่าต้องรอคูลดาวน์สามสิบนาทีไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอเค มันต้องรอ สามสิบ นาที นั้นเราต้องรอ สามสิบ นาทีฮะ หลังจากพลาดไปเมื่อกี้ เนื่องจากหัวกิ้วหลุด เฮ้อ ชีวิตดีๆนะฮะ มีอะไรตั้งเยอะแยะนะฮะผม นะฮะ ยืนอยู่เฉยๆหลุดเฉยนะฮะ นะฮะผม โอเค นะ รอนะฮะ สามสิบ นาที เราคงจะได้มาทำกันตอน รอบ เอ่อ นะ รอบ รอบหลังชิงเจ้านะฮะนะครับผมเราคงได้ทำรอบหลังชิงเจ้าเอาเป็นว่าเราก็พักยกไว้ก่อนเจอกันรอบหลังชิงเจ้าก็แล้วกัน โอเคครับเราก็มาต่อนะครับทำสำนักเวลสี่กันต่อนะฮะหลังจากรอบที่แล้วเราพลาดไปนะครับ เราพลาดไปแบบไม่น่าพลาดเนาะนะฮะผม มันก็มีการผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ อ่ะรอบนี้เราหวังว่า จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผม ผมเอานูไปปล่อยไว้ก่อนนะแล้วจากนั้นผมก็วิ่งดาบไปปล่อยนะครับผม ปล่อยนะฮะ โอเค เป้าหมายของเรานะคือ รับกิวนะรับรับอะไรวะ หายเทมนะฮะเพื่ออัพกิวเวลสี่นะครับผม ก็ ลงมารอบนี้เป็นรอบที่ ที่เท่าไหร่ ที่สองหรือเปล่านะฮะ รอบที่สองที่สามไม่รู้เหมือนกัน นะฮะรอบแรกเราพลาดไปนินมันลงคนเดียว พอรอบที่สองนินมันหลุดครับ รอสามสิบนาทีรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามเนาะ ตอนนี้ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับผม มอนเตอร์ไม่ลุมเลยครับ อื้อหือ ไม่ชอบนะตอนนี้ ธนูยังไม่ drop สักชิ้นเนาะ ดาบได้สองนะครับผมตอนนี้ มีชิ้นที่สามยังยัง โอเคได้สองชิ้น สองชิ้นก็เอาครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลย จังหวะนี้รีบนะเร่งรีบ เดี๋ยวจะไปเล่น แอล โอ วี นะฮะ แอล โอ วี จังหวะนี้ หรือไม่ก็เป็นเกมเศรษฐีนะฮะ คลิปเราต้องมีเรื่อยๆครับปล่อยกันแบบ ยาวไปนะจัดไปไฟกระพริบ อาจจะได้ยินเสียงรถนะฮะเสียงรถอาจจะดังไปหน่อย ธนู monster ไม่เกิดนะฮะในห้องธนู โอ้โหตามมาห้องนี้เลยเหรอ อ้าวดาบไม่มีกล่อง โอเคนั่งกดมือก็ได้ ลำบากอีกนะฮะดาบไม่มีกล่อง ลืมกล่องบอทนะฮะ คือเมื่อเย็นน่ะกล่องบอทมีไงมันยังไม่หมดอายุตอนนี้มันหมดอายุครับ นะฮะ ธนูได้เพิ่มป่ะธนูไม่ได้เว้ย ธนูไม่ตก ไม่มีสองตัวเองว่ะ ขอห้องเยอะๆฮะขอห้องเยอะๆแม่งวนอยู่ตรงนี้แหละฮะ ธนูไม่ตกเช่นเดิม อะไรเนาะไม่ตก เดี๋ยว โอเค ไม่ต้องแปลกใจนะผมกดคีย์ลัดเอานะเป็น Alternate G นะฮะเป็นกิล นะฮะ ทะลุกิลได้เลยนะฮะ ไม่ต้องมาเสียเวลาเลือกอยู่ไงคือมันมีคีย์ลัดอยู่ในตัวครับ โดยตกชิ้นเดียว ยาวไป ธนูอยู่ห้องนี้ ธนูได้หนึ่งชิ้น ขโมยครับ อ่ะมาแล้วมาแล้ว กี่ตัวเว้ย สี่เหรอ มาอีกตัวมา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  เออต้องเท่านี้นี่ ต้องให้ได้ห้าตัวอ้าว ทำไมไม่สนใจผมวะ เฮ้ยธนูตอบอีกชิ้นนะ เมื่อกี้ไปกดเอายันนะดีมันวาร์ปกลับเมืองไม่ได้ เฮ้ยสองชิ้น ธนูได้สองชิ้นฮะอ่า เยี่ยมเลย ธนูได้สองชิ้นดาบได้กี่ชิ้นแล้วเมื่อกี้ไปชิกธนูมาหนึ่งชิ้นนะ เจ็ดเก้าแล้วนะฮะ โอเค สิบชิ้นนะฮะ โอ้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย มันหายไปไหนวะ อ๋อ อยู่ห้องนี้ อ่ะ คลิกยากอีก เอาชื่อไว้ตรงหัวมันนะ โอเค ใช้ skill มู ปาส ธนู drop เพิ่มป่ะ สองเท่าเดิมนะฮะ สองกับแปดสิบเนาะ ใช้ยาเป็นหนึ่งขวดนะ พกมาร้อยห้าสิบ เอ้ย สี่ร้อยห้าสิบ เราจะไปใช้เลือดตรงบอสครับ เดี๋ยว ตรงนี้เราอาจจะไม่ค่อยใช้ เดี๋ยวตรงบอสใช้แน่นอน โอ้โห ไม่ตกเว้ย เฮ้ย มันไม่ตกง่ายให้ อ่ะ มา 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 อืม ตัวเลขยังนิ่งๆอยู่นะ ไม่ขยับขยื่นนะรอบนี้ โอเค drop มาแล้วนะ ชิ้นที่สิบเอ็ดนะครับผม ธนูได้ชิ้นที่สิบสองแล้วครับ ดาบได้ชิ้นที่สิบสามเนาะ แน่ผม โอ้โห monster มันไม่ค่อยสนใจอ่ะ อืม อันนี้สิบ ธนูสิบสาม สิบสี่นะ โอเค สิบห้าแล้วเนาะ ธนูได้สี่โอเคดาบได้สิบเอ็ด ถูกต้ม ดาบได้สิบสองครับ มาทางตันตรงนี้ ธนูยังไม่ดรอปนะ ความหวังอยู่ที่ดาบครับกองนี้จะเป็นยังไง สิบสองต่อสี่ สิบหก ยอดอยู่ที่สิบเจ็ดนะฮะ ตอนนี้ตกแล้วอีกหนึ่งชิ้น นี่ฮะ ยอดยังคงอยู่ที่สิบเจ็ด ธนูไม่ตก ไม่เป็นไร กดเองแม่งลำบากว่ะ นี่ถ้าตีตีดาบตายอีกนะ ตอนบอสเนี่ยฮาเลยนะ นะฮะ เราจะทำภารกิจกิลเวลสี่ไม่สำเร็จนะ ฝ่ายทำไม่ตกเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ธนูตกอีกอัน สิบห้า ธนูห้า สิบแปด สิบแปดแล้ว อืม มันไม่จบแค่นี้สิ มันต้องตีบอสด้วย ไอ้หอย นะฮะ เก๊กเหลือหนึ่งนาทีพอดีเว้ย ครบไหม สองชิ้นนะฮะ ครบครับ สิบห้า ธนูห้า ตอนนี้ผมก็ต้องหาทางกลับครับ อ่า ผมมาอยู่ทางตันเลยเว้ยเฮ้ย หาเส้นทางแป๊บนึง ตรงไปลูกเดียวครับ อ่ะ เนี่ย ธนูได้เกิน ธนูได้มาหกนะฮะ โอเค ได้แล้วนะฮะ ไปเลขสิบลบศูนย์นะฮะ อ่ะ ไปเลขสิบลบศูนย์ ตามมายังวะ ใช่สิบลบศูนย์หรือเปล่า เหลือสิบหกนาทีครับ ไม่แน่ใจ โอเค มาแล้ว นะฮะ โอเค จังหวะนี้เราขอเวลาในการเก๊กก่อนนะฮะ เพื่อ เพื่อความปลอดภัยครับ เก๊กให้นินก่อน นะฮะ จังหวะนี้หมอมันจะ เอ่อ หมอจะบู๊นะครับ ก่อนที่จะยิวได้เนี่ย มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง นะฮะ ในการมาบอส ไม่ ไม่มีการจับเวลาครับ โอเค มันจะเป็นข้อดีหน่อย ที่ว่าไม่มีการจับเวลานี่แหละ นะฮะ จังหวะนี้ผมบัฟก่อน เดี๋ยวยืนติดกำแพงห้ามตายนะครับ บอกไว้แบบนั้นเลย เดี๋ยวนะ ดาบเนี่ยมันวิ่งยากตอนที่ดาบมันไม่ ดาบไม่มีกล่องบอทนะฮะ ตอนนี้มันมีปัญหาตรงดาบไม่มีกล่องบอทครับ ไอเทมตกเพียบเฮ้ย เก็บอีกแล้วกู จังหวะนี้มาถึงเก็บก่อน มันบั๊กตรงที่แบบ หรือว่าคนทำกิวกันบ่อยจังวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องลาก monster ออกมาก่อนนะครับ มันไม่ออกเว้ยเฮ้ย ผมต้องระวังด้วย ต้องวิ่งหมอด้วยครับ ต้องวิ่งหมอไป โอเค หมอยิวได้แล้ว อย่างน้อยเราก็รอดเรื่อง damage ไปสักระยะหนึ่งนะ ดาบจะโดนประมาณสิบนะฮะ ดาบใส่กันวิ ตีบอส นะฮะ เดี๋ยวเราเอาธนูไปช่วย จังหวะนี้ นะฮะ ธนูอาจจะโดนหนักหน่วงหน่อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ กำ นินตายครับ เฟลแน่นอน บอกแล้วนะฮะ ติดกำแพง นะฮะ โอ้โห เฟลเลยนะฮะ โอเค คลิปนี้เราก็วืดอีกแล้วนะฮะ นินไม่เชื่อฟังครับ เพราะว่าตามคลิปแล้วดินก็ออกมาข้างนอกนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม MRiseeyou นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย